คิดถึงกันเหรอ คิดถึงกันเหรอคะ ฮะ เอ็กอา เอ็กเอาก่อน เอ็กเอาก่อน เอ๊ะ ดูเสียงแห้ง พี่เนยจะปิดประตูไหมคะ จะปิดไหมคะ ไม่ได้ขู่นะคะ ไม่ขู่นะ โอ้โห100 เมตร ลูกสาว เออ ดีใจเหรอคะ เออ ดีใจเหรอคะลูก ดีใจเหรอคะ โอ้โห เห็นแล้ว หนูเห็นเป้าหมาย มานี่ลงมา ลง เดี๋ยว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 คาหน้าคาตาหมามีเลยนะ เดี๋ยวนะ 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 <laughs> หมามีก็หยับหลังมา แล้วก็ เอาอะไร ขี้อัน ขี้อันเอาอะไร มีทำงานแป๊บนึง เอา work from home ทำงานแป๊บนึง